สิบเม็ดอะ
กรรมการกรรมการ
ไม่เป็นไรเหลืออีกเยอะ
เศษเศษไม่นับนะ เม็ดเล็กไม่นับด้วย
เม็ดเล็กไม่นับ
ไม่น่าไม่ไม่น่า
เนี่ยอย่างเงี้ยไม่นับอย่างเงี้ยไม่นับเนี่ย
แต่ต้องกิน
แยกไว้แยกไว้
แต่ต้องกิน
อ่ะนับ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบแปด อุ้ยสิบแปดเอง
แต่ละเอาชิ้นที่เหยียบไป
สิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่
เอาเท่าไหร่
ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ยี่แปดยี่แปด
สามสิบสามสิบ
ยี่สิบแปด
ยี่แปดอ่ะยี่เก้าไป
ยี่สิบเก้าอีกเม็ดนึงสามสิบไปเลยเลขคู่เลขคู่เลขคู่
เออเอาเอาเลขสวยเลขสวยเลขสวย
สามสองพี่สามสอง
เฮ้ยมึงใส่ไปกี่ เม็ดใส่ไปกี่เม็ด เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
สามสิบเมตร
โอ้โหมาสนิท
Are you ready? Start!
ป๊าบเดี๋ยวครับเดี๋ยวเมื่อกี้ครับอมไว้ก่อน
คุกเข่าครับคุกเข่า
หายใจของมันเห็นว่ามันเคี้ยวไม่ได้
เริ่มคุกเขาครับ พยายามเงยหน้าไว้ครับพี่น้อง หายใจเข้าแล้วปากนะครับ
ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงที่ยืนจะลุกจะเดินไป ฉันเหมือนคนกำลังจะตายที่ขาดอากาศจะหายใจ ฉันเหมือนคนที่โดนเธอแทงข้างหลังและมันทะลุถึงหัวใจ เธอจะให้ฉันมีชีวิตต่อไปอย่างไร ไม่มี อีกแล้ว กับเธอไม่มีเหลือสักอย่างอยากตาย